สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามเล็บดำค่ะ สบายสบายสไตล์แม่บ้านต่างแดนแล้วค่ะ ค่ะมื้อนี้เฮาสิพาไปไสมื้อนี้เป็นมื้อวันอังคารค่ะเฮามีของมาจากออสโลก็คือเฮาแชร์พาเลทมานำกันกับพี่เพิ่นอีกร้านหนึงค่ะ ก็บางเทื่อเฮาก็สั่งของบ่เต็มพาเลทแล้วก็พี่เพิ่นก็สั่งของบ่เต็มพาเลทเพราะฉะนั้นเฮาก็แชร์กันค่ะ เพื่อประหยัดค่าขนส่งจากออสโลมาเมืองนี้เนาะค่ะ ซึ่งก็ค่อนข้างมีราคาแพง เพราะฉะนั้นถ้าเฮาสองคนคุยกันได้แชร์กันได้ มันก็จะเป็นอีหยังที่ดีกับทั้งสองฝ่ายเนาะค่ะ ค่ะแล้วพี่เพิ่นก็ขายผักนำนะคะ เดี๋ยวเฮาจะพาไปเบิ่งราคาผักราคาผลไม้ที่มาจากไทยค่ะว่าเพิ่นมีราคาเท่าไหร่เนาะค่ะ แล้วก็บ่แน่เฮาอาจจะพาไปซูเปอร์มาร์เก็ตธรรมดานำก็ได้ค่ะ ถ้ามีเวลาเหลือ ถ้าเฮาบ่ได้เมามอยจะว่าลืมเวลาเนาะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งราคาหมูเนื้อไก่หยังสิค่ะว่าอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตนอร์เวย์มีราคาเท่าใดเดี๋ยวเฮาก็ไปกันเลยค่ะ นี่จะเป็นของที่เฮาสิมาเอาเนาะ พี่เพิ่นว่าฝนตกว่าซั่นก็เลยหิ้วเข้ามาให้กันข้างใน นี่ค่ะ มีขนมของแห้งเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งราคาผักเด้อ นี่ อันนี้บักฮุ่งค่ะ บักฮุ่งโลละ149ให้คูณ3.4เนาะค่ะ ตอนนี้ค่าเงินสิอยู่ประมาณ 3.4 ค่ะ 3.3 3.4 อันนี้ก็โหระพา บักเขือค่ะ บักเขือ39ค่ะก็คูณด้วย 3.4 แล้วค่ะตะกี้พี่เพิ่นสิขาย45ค่ะ เดี๋ยวนี้พี่เพิ่นลดลงมาแล้วนะคะ มาอุดหนุนเด้อค่ะ เหลือ39ค่ะ แล้วก็บักกอกโอ้ยมื้อนี้เฮาอยากได้บักกอกให้ หน้าตาแต่แซ่บแต่แซ่บบักกอกค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็บักพริก บักพริกนี่ก็สิอยู่ประมาณ25ค่ะ25แล้วก็กระถินค่ะ แล้วก็ อิหยังวะอันนี้สะตอค่ะ แล้วก็พริกไทย ก็มีผักชีต้นหอมขึ้นฉ่าย นี่ค่ะ ราคา23 22เนาะค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดราคา22ค่ะถุงส่ำนี้ค่ะ แล้วก็พวกอันนี้ก็19โคน20โคนค่ะขิงข่าตะไคร้นะคะ นี่ แล้วก็เห็ดค่ะ เห็ดโอ้ย ได้กินแกงเปิดเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นผักกวางตุ้งจีนจ้ะ อันนี้ก็เป็นผักบุ้ง ผักบุ้งราคา39นะคะผักบุ้งไฟแดงมีผักบุ้งจีนแล้วก็ผักบุ้งไทยนำค่ะ นี่ใบตองก็มีแล้วนี่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเฮาสิหมกกบ ถั่วฝักยาวน่ากินค่ะ วันนี้เฮาสิลาบเป็ดเนาะ อันนี้ไปกินกับลาบเป็ด แล้วก็ถั่วงอกก็สวยค่ะ อันนี้กินกับลาบเป็ดก็เป็นตาแซ่บได้ล่ะ ไม่รู้เท่าไหร่นะคะ ถั่วพู แล้วก็อุ้ยมีสะเดาด้วยค่ะ เห็นบ่สะเดา25โคน อันที่จริงมื้อนี้เฮาสิลาบเป็ดเนาะแต่ว่าเฮากินบ่เป็น อันนี้ขี้เหล็กต้มจ้ะ นี่ก็เส้นใหญ่แล้วก็ เป็นผลไม้ดองค่ะ ราคา39นะคะ แล้วก็ สิ่งที่เราซื้อเป็นประจำทุกอาทิตย์ก็คือผักขาค่ะ ซื้อไว้บางเทื่อก็ใส่ทอดไข่บางเทื่อก็ใส่ตำบักหุ่งบางเทื่อก็คิดอยากแกงอิหยังก็ได้แกงค่ะมื้อนี้เฮาสิลาบเป็ดเนาะ เฮาก็สิซื้อต้นหอมผักชีนำผักชีมีตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วยังมีอยู่ค่ะเฮาก็สิซื้อต้นหอม ค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกพริกแกงค่ะ ราคา129นะคะ เป็นพริกแกงตำมือค่ะ นี่เด้อแซ่บๆเด้อนี่กินแล้วเจ้าสิลืมแบบซุ่มกระปุกไปเลย ค่ะ นี่ราคาก็เป็นราคาอาหารไทย เดี๋ยวส่วนอาหารแห้งน่ะเดี๋ยวสิพามาเบิ่งเด้อ อาหารแห้งก็มีพวกมาม่ามาม่าห่อละ8ค่ะ คูณ3.4 8 3 24ประมาณ26 27 บาทค่ะ มาม่าแล้วก็ขนมจีน นี่ค่ะก็เป็นซอสต่างๆ เดี๋ยวอันนี้มันก็อาจจะหลายโพดแต่ว่า ซอสก็ราคาปกติค่ะก็ พอซื้อได้ค่ะ ปลาร้า ค่ะ นี่จ้ะหมดนี่216โครนถือว่าถูกนะคะ ถูกมาก นี่216โครนได้ของครบแล้วก็กลับบ้านค่ะ มีความเป็นรถแม่ค้าค่ะ เต็มค่ะ ข้างหลังก็เต็มค่ะ เฮาซื้อมาจากร้านไทยเนาะค่ะ ร้านไทยก็สิหมดอยู่ราวๆตอนแรกซื้อ210กว่าโครนค่ะ ก็เลยกลับไปเอา อีก2-3อย่างค่ะก็สิอยู่ราวๆ300โครนค่ะ นี่ค่ะก็ได้สตอมาแล้วก็ถั่วพู มะกอกมะเขือค่ะ แล้วก็ใบผักอีเลิศเนาะใบชะพลูแล้วก็ ถั่วฝักยาว ก็ สะระแหน่ นี่ค่ะ แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ใบเตยค่ะก็ถือในราคานี่ก็ถือว่าบ่ซ้ำแพงปานใดค่ะ อยู่ราวๆ300โครนก็ ร้านพี่เพิ่นขายบ่ค่อยแพงปานใดเนาะค่ะก็พอซื้อกินได้ค่ะ แล้วเราก็มาเบิ่งของร้านฝรั่งนะคะ ว่าเราได้หยังมาแหน่ นี่ค่ะเป็นของที่เราได้มาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตฝรั่งธรรมดาค่ะ บ่ได้หลายเด้อค่ะเฮาหมดไปประมาณ611โครนค่ะ ขนาดว่าเฮาซื้อตั้งแต่ของที่มันราคาถูกหรือว่าลดราคาเนาะค่ะ จั่งเช่นเนื้อนี่ก็ลดราคาค่ะ ถ้าบ่ลดนี่ก็จะแบบแพงมากเลยค่ะ แล้วก็ ได้ผักค่ะ ผักของฝรั่งก็ค่อนข้างแพงเนาะค่ะ แล้วก็ได้นี่ค่ะ เฮาบ่เคยเห็นมาก่อนเลยเด้อค่ะว่ามันมีเป็นครั้งแรกที่เฮาซื้อมาค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะเป็นไข่เป็ดค่ะ 6 ฟองในราคา 80 โครนค่ะ นี่ค่ะ สิต้มไข่เป็ดเนาะกินกับตำบักถั่ว ข้าวเหนียวจ้ำคือสิแซ่บ อันนี้ก็เป็นหอยแมงภู่ค่ะ ปกติอยู่ที่โลละ69ค่ะ เพิ่นเขียนไว้ แต่ว่ามื้อนี้มันจะหมดอายุมื้อนี้เราต้องกินมื้อนี้ค่ะ อยู่ที่ราคาโลละ15โครนเองค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ขนมปังมาให้เด็กน้อยห่อข้าวไปโรงเรียนค่ะ ค่ะเงิน600โครนซื้อกับข้าวร้านฝรั่งได้บ่หลายเด้อค่ะ ได้แค่นี้เองค่ะ611โครนค่ะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของร้านของเฮาเนาะค่ะ อันนี้กับปลาร้าไม้ค่ะ ขวดละ59โครนคูณได้ 3.4 นะคะ แล้วก็จะออกมาเป็นเงินไทย อันนี้ปลาร้าพิมพิพรายค่ะ ปลาร้าแม่อีพิมค่ะ ขวดละ 79 ค่ะ แล้วก็สุนารีขวดละ 65 ค่ะ แล้วก็อันนี้ปลาร้าเป็นตัวค่ะ เราขายอยู่ที่ 145นะคะปกติราคา 165 ค่ะลดตอนนี้ลดราคาเหลืออยู่แค่145เนาะค่ะ น้ำปลาทิพรสขวดละ 35 ค่ะ ขนมจีนจะ25 ทุกแบบเนาะค่ะสำหรับของร้านเฮาแต่แบบนี้เป็นขนมจีนเส้นสดค่ะ จะ 42 ค่ะกะอันนี้ก็เป็นเส้นเล็กค่ะกะ42คือกันค่ะ ส่วนพริกแห้งค่ะห่อละ25โคนค่ะ ถ้าเป็นของไร่ทิพย์ก็สิห่อละ30ค่ะ ส่วนพวกอาหารกระป๋องพวกนี้ก็จะกระป๋องละ30ค่ะหน่อไม้กระป๋องพวกนี้เนาะค่ะ อันนี้ในส่วนของข้าวเนาะ อันนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจะอยู่ที่ราคา 570 ค่ะ ข้าวเจ้าก็อยู่ในราคา 570 คือกันค่ะ นี่ค่ะ 20 กิโลเนาะค่ะ ค่ะที่เฮาพาไปเบิ่งก็เป็นเพียงตัวบางตัวอย่างของอาหารที่เฮา ซื้อจับจ่ายใช้สอยอยู่ประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะ เฮาลืมพาไปเบิ่งราคายาสีฟันอีหยังสิเดี๋ยวมื้อหลังเฮาสิพาไปเบิ่งราคาผงซักผ้ายาสีฟันจั่งซี้เนาะค่ะว่ามันมีราคาแบบใด เฮาพาไปเบิ่งแต่ของกินนะเฮาลืมเฮาคิดแต่เรื่องกิน นั่นล่ะค่ะก็เป็นเพียงตัวอย่างที่ให้เห็นว่าค่าครองชีพในประเทศนอร์เวย์เป็นจั่งใดเฮาเห็นกับเขาไปแล้ว บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็บ่ได้แพงส่ำใดนะ ถ้าเปรียบเทียบกับว่าเงินเดือนต่อคนก็คือ80,000 90,000หรือว่าต่อครัวเรือนก็คือผัวเมียอาจจะอยู่ที่ประมาณเกือบ 200,000 บาท หรือบางบ้านก็อาจจะถึง 200,000 บาทนะคะ แล้วอีหยังอ่ะที่เฮ็ดให้ประเทศนอร์เวย์ได้ขึ้นชื่อว่าค่าครองชีพสูงค่ะ ค่ะ แล้วเทื่อหน้าเฮาก็สิมาบอกว่าแล้วอีหยังที่เฮ็ดให้ประเทศนอร์เวย์ขึ้นชื่อเรื่องค่าครองชีพสูง เพราะว่าคลิปมื้อนี้เฮาก็สิยาวแล้วเนาะค่ะสำหรับวันนี้เฮาก็สิฝากไว้ส่ำนี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ